ไม่ใหญ่แต่ใหญ่มากนะคะ อุ้ย Philip B อุ้ยตัวใหม่ มีเยอะมาก มีเยอะมากจริงๆ ฮัลโหลค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ FIRSTER มหานครนะคะ ยิ่งใหญ่แล้วก็ดีไซน์สวย มีทั้งหมด สี่ ชั้นนะคะ มีตั้งแต่ Beauty Fashion Accessories Home Use ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวันนี้เรามีภารกิจสำคัญก็คือว่าข่าวร้ายค่ะ ตกเครื่อง ไม่สามารถที่จะซื้อของกลับไปฝากเพื่อนได้ค่ะ เราก็เลยต้องมาที่ FIRSTER ค่ะ ของที่เป็น Exclusive หายาก หรืออะไรที่มันต้องแบบสั่งออนไลน์เท่านั้นมาเนี่ย ตอนนี้ก็คือแบบไม่ต้องแล้วนะคะ มีหลากหลายแบรนด์จากหลากหลายทั่วโลกเลย ไปค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ชั้นสี่นะคะ เน้นสกินแคร์เป็นหลัก จะมีพวก gadget ของใช้ในบ้าน กาแฟ เครื่องดูดฝุ่น อะไรเงี้ย จะเป็นของใช้modern ไฮเทคมาดูกันว่า GandaGanda จะซื้อของชิ้นไหนไปฝากเพื่อนนะ ไม่แพ้ที่ไปซื้อที่ต่างประเทศเลย ตรงโซนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสกินแคร์ที่เข้าใจง่ายนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากหลาย ๆ ประเทศเลย มีเยอะมาก มีเยอะมากจริงๆ Trilogy นี้ก็ดีนะคะ ชอบ Endota มาก อุ้ยตัวใหม่ Super C Firming Huxley ก็ของเกาหลี น่าจะเป็นแบรนด์ที่แบบเด็กๆชอบ เดี๋ยวเราจะไปแบรนด์ที่เรากำลังซื้อของให้เพื่อนแล้วนะ อันเนี้ย Woods Copenhagen มาจากประเทศเดนมาร์กนะคะ โซนของแบรนด์เนี้ยการใช้โทนสีสีเขียวตุ่นๆนะแบบรู้สึกแบบชิลๆอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะซื้อให้เพื่อนตัวนี้เลย Niacinamide Lifting Mist ช่วยให้ผิวแบบเรียบเนียนเต่งตึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยิ่งฉีดอะหน้ามันจะยิ่งเงายิ่ง glow อะไรอย่างเงี้ย แล้วกลิ่นคือแบบสดชื่นเหมือนอยู่ในป่าสนหน้าหนาวอะไรอย่างนั้นนะคะ สุดยอดแห่งความรักโลกนะคะ ตั้งแต่packaging วัตถุดิบใดๆกระบวนการผลิตก็คือรักโลกในทุกๆตอน อีกโซนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ที่โตขึ้นมาหน่อย เป็นแบรนด์ที่แบบ Luxury Prestige ขึ้นนะคะ อย่างเช่นแบบ One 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 Skin Evidence Lancôme แล้วก็มีอีกหลายๆ แบรนด์เลยที่นำเข้าแบบ คือเรียกว่าแบบทั่วโลกอะ่ะ นี่ One One Skin ชอบมาสเขามาก ทางแบบ makeup artist จะชอบมาสหน้านางแบบก่อนขึ้นเวทีนะคะ หน้ามันจะฟูมากแล้วแต่งหน้าก็จะติดสวย Sundrops เอส พี เอฟ ห้าสิบ นี่น่าสนใจนะ ยังไม่เคยลองเลยอะนี่นี่นี่gadget ตัวนี้ค่ะ เครื่องที่ทำให้กำจัดฟันเหลืองอะให้ฟันขาวขึ้น อุ้ย Philip B จริงๆ เป็นแบรนด์ที่ชอบมากเลยนะคะ Philip B เนี่ย นี่ชอบ Peppermint Avocado Shampoo ค่ะ เป็นมิ้นท์แบบมิ้นท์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 สระผมเสร็จนี่คือห้อง เปิดประตูมาเนี่ยหอมมิ้นท์ทะลุไปอีกห้องนึงค่ะ ผมเนี่ยแบบนุ่มขึ้นเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ gadget ที่ใช้ทั้งในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเครื่องทำกาแฟ เครื่องดูดฝุ่นเป็นที่เป็น robot ลำโพง speaker headphone ต่างๆนะคะ เล็งตัวนี้ไว้ มันบอกเราว่ามันพร้อมจะเป็นสมาชิกของบ้านเราค่ะ ที่แบรนด์ Verso นะคะ แบรนด์จากฝั่งสแกนดิเนเวียนนะ ประเทศสวีเดนค่ะเขาจะมีกิมมิคเป็นตัวเลขที่กลับด้าน ให้มองในมุมที่แบบแตกต่าง ละเอียดอ่อนพิถีพิถัน แต่ว่ามาในรูปลักษณ์ที่เรียบง่ายนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Calti นะคะ แบรนด์จากอิตาลีมิลานโนมีขายที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่ Exclusive One and Only เท่านั้น อันนี้จะเป็นแบรนด์ที่เป็น Room Spray นะคะ เป็น Candles แล้วก็ Diffuser ให้กลิ่นหอมในห้องอะนะคะ เราชอบความแบบหลายไซส์ของเขาอะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์แบบ นี่ดูดู ไม่ใช่ม็อกนะ หุยไม่ใหญ่แต่ใหญ่มากนะคะ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิลิตร และราคาอยู่ที่ตรงนี้ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ใหญ่มาก ใหญ่มาก อะไรนะ อยากกลับบ้านเหรอ ได้แบรนด์ Amuse นี้นะคะ เป็นแบรนด์เมคอัพจากเกาหลีค่ะ อยากได้ finish look อยากได้ลุคสวยๆ ใสๆ สไตล์เกาหลีอย่างเงี้ย มันจะมีแบบ cushion ลิปสติกนี้ก็ดีค่ะ ลิปสติกนี้สีสวยดี เนื้อมันจะมีความแบบฟุ้งๆ เบาๆอะเนาะ อันนี้เป็นแบรนด์ของ Hince นะคะ Foundation ค่ะ แต่สีค่อนข้างจะขาวกว่าผิวดิฉันเล็กน้อยนะคะ ความ coverage ค่อนข้างพอสมควรนะ แปลกใจมากเลยอะตอนแรกอะคิดว่ามันขาวขาวแบบขาวทาไม่ได้แน่ๆเนาะกลายเป็นแบบ blend กับสีผิวแล้วได้เฉยเลยอะเก่งมากอะสมชื่อนะคะ ชื่อว่า Second Skin Foundation โซนของ Perfume นะคะ เรากำลังคิดถึงน้ำหอมที่ให้เพื่อนผู้ชาย ผู้หญิงก็ได้อะที่ชอบกลิ่นแบบ masculine มาก ๆ นะคะ อันนี้มันจะมีความเป็น aqua แบบเย็น ๆ เท่ ๆ นะคะ ฉีดไปออกงานก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ มีหลายล็อกมากนะคะ แล้วก็มีหลายแบรนด์มาก ที่เนี่ยสบายใจอย่างหนึ่งคือว่าพนักงานเนี่ยจะปล่อยให้เราได้แบบลองได้เต็มที่เลยนะคะ Balmain Paris นะคะประหนึ่งว่าเราจะซื้อของฝากเพื่อนจากที่ปารีสนั่นเอง มันจะมีตั้งแต่แบบ hair care hair styling แล้วก็ hair accessory ที่เห็นอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นที่คาดผม หวีดูหวีซะก่อนสีทองนะคะ มีความ couture มีความ glam หวีแล้วรู้สึกว่า อุ้ยตายว่าวันนี้ฉันรวยมากอะไรเงี้ย hair perfume ค่ะ บำรุงผมแล้วก็มีกลิ่นที่ชัด หอมผู้ดีผู้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อให้เพื่อนก็คงจะไม่ไม่พอต้องซื้อให้ตัวเองด้วย นี่ค่ะ เป็นอารมณ์เหมือนเราได้เปิดกล่องของขวัญ Exclusive ที่นี่ที่เดียวนะคะ นี่ Leave In Conditioner เป็นเซตที่มาพร้อมกันกับ Elixir แล้วก็ Leave In Conditioner ชอบมาก โทนเนอร์ พวกที่ทำสีผมสี ash ทั้งหลาย เรากำลังอยู่ที่Chantecaille นะคะ มีทั้งแบบน้ำหอม เมคอัพ สกินแคร์ด้วยนะคะ ตัวที่เราชอบของเขาก็คือตัวนี้ Blush On โดนแดดแล้วสวยมากเลย น้ำหอมก็มีให้เลือกเยอะ อันนี้ก็จะเป็นกล่อง packaging ของน้ำหอม จะมีทั้งแบบที่หัวจุกแบบคล้ายๆ กับถูกเจียระไนมากับอันที่เป็นฝา silver อันนี้เป็น Pure Rose Water นะคะ สกัดมาจากแบบว่าน้ำกุหลาบ ใช้ได้ทั้งก่อนแต่งหน้าหลังแต่งหน้าอย่างเงี้ยฉีดระหว่างวันก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Iconic นะคะ อยู่ที่อังกฤษลอนดอนนะคะ จะมีแปรง makeup brush ที่น่ารักมาก อันนี้เป็นแป้งที่ให้ความแบบผิว bright ผิว glow นะคะ แล้วก็จะผสมสีหน้าเราจะมีความนวลๆเหมือนโดนแสงเทียนนะสวยมากเลย สีนี้คือใช่ใช่ ฉันชอบ นี่จะซื้ออะไรให้เพื่อนใช่ไหมคะ ไม่ใช่แปรงสีฟันนะคะ Brow Silk Brush แปรงขนคิ้วใช้คู่กันนะคะ คือมาที่ Firster เนี่ยก็เหมือนเราไม่ได้มาช้อปปิ้งแค่ของ beauty แต่เรามาช็อปความเก๋ด้วยนะ ชอบคำนี้ filter are great but great skin is better เห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น ห้องเอาไว้สำหรับลองเครื่องสำอางได้นะคะสำหรับใครที่คิดว่าแบบมีสิทธิ์ที่อยู่แช่นานๆ สามารถที่จะลองได้เต็มที่เลยนะ ไม่มีความรู้สึกกดดัน เอ๊ะ ฉันลองแล้วฉันต้องซื้อหรือเปล่า ถ้าฉันไม่ชอบแล้วฉันต้องต้องถูกกดดันต้องซื้อไหม อันนี้แบบชิลมากอ่าตรงนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นการโชว์ display ภาพรวมนะคะ ของทุกสิ่งที่มีใน FIRSTER ประหนึ่งบ้านที่ สอง ของเรานะคะโซน beauty ค่ะ Calti นะคะ เป็น Room Diffuser นะคะ มี We Are Feel Good Incorporated ด้วยเป็นแบรนด์กันแดดออสเตรเลียที่ GandaGanda ชอบนะคะ Verso ก็ดีเนี่ย Verso เนี่ยค่ะ Amuse นี่ก็จะเป็นแบรนด์แบบแบรนด์เมคอัพของเกาหลีโทนชมพูอมส้ม ใครที่ชอบแต่งสไตล์เกาหลีนี่ก็ ไปเลยค่ะ Amuse นะคะ